อยู่แล้ว แต่ก็เพิ่มความเป็นเปรี้ยวแล้วก็เท่ของเขาเพิ่มขึ้นมาในคอลเลกชันนี้
อืม
อ่า
ซึ่งเราก็เลยคิดชื่อกันว่าเป็นคอลเลกชันชื่อ Country Club ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะระหว่างที่แนทพูดอยากให้แบบว่าเลดี้ปังทำท่าประกอบไปด้วย
เอา
เท่เซ็กซี่อะไรมัน
อ่าโอเค
ของเขาอะเห็นไหมต้องแหวกทุกจุด
อ่า
มันก็จะมีความเนี้ย
อยู่แล้ว
เออเราโพสนางแบบหน่อยเออ
เว้าหลัง
เออ
แต่ก็ยังติดหวานแบบมีลูกมงลูกไม้นิดนึง
เออดีใจไหมคะกระแสตอบรับมันดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมาก แล้วก็จริง ๆ ดีใจที่ได้ทำงานกับเขาด้วย เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่เขาพูด แล้วก็แบบปางก็ให้ความร่วมมือดีมากๆ ก็ขอบคุณเขาเอ้ยจริง ๆ แบบทำงานกับเขาสนุกสนุกมากสนุกมาก
เต็มที่ไงเออ
แล้วก็แบบ เหมือนทำงานกับเขาแล้วก็รักเขามากขึ้น
อ๋อ
ก็ต้องขอบคุณปางมากๆ
ค่ะปังละปังละ
ดีใจค่ะจริงๆแบบเราเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วเนอะแล้วแบบวันหนึ่งพอได้มาทำอะไรกับเหมือนได้คุยกับเพื่อนอ่ะเพราะว่าเราเพื่อนก็จะเข้าใจเราว่าเราเป็นแบบไหนโดยที่แบบเขาอยากให้มันออกมาเป็นปรางจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรางก็ลุ้นว่าเออจะมีใครอยากแต่งตัวเหมือนเราไหมนะนึกออกไหม แต่ว่าพอมันมีกระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็ตบตีกันอยู่ว่าแบบมันโป๊ไปไหมแล้วว่าเอ้ยคนใส่ไม่ได้หรอกอะไร
เออมันยังไงนะ
ใช
อย่างเงี้ยเราบอกว่าใส่ได้ใส่ได้เรายังใส่เลยนึกออกไหม
่ แล้วเป็นคอลเลคชันที่ถ่ายรูปเหนื่อยมากเพราะว่าวันนั้นเราไปถ่ายกัน นนทบุรี
เออ
คุณแม่
เออ
17-18 ชุดอะ
แล้วเป็นคอลเลกชันที่มีแบบแบบเสื้อผ้าเยอะมากๆเพราะเราแบบตัดใจไม่ลงนึกออกไหมดีไซน์มาแล้วเราก็แบบอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนมาก ใช่แล้วก็ต้องทั้งวิดีโอและภาพนิ่งแล้วตอนนั้นก็ท้องอยู่
อ่า
4-5 เดือน
โอ้แล้วก็
สองแล้วใช่
แล้วก็ แล้ววันนั้นเรา <laughs> แล้ววันนั้นก็ดูโทรศัพท์
โยเลย เออ
โอ้ยเดินไปหมื่นกว่าก้าว
จริงเหรอ
<laughs> หมอก็บอกว่าเฮ้ยคุณแม่
เกินแล้วนะ
คุณแม่ใจเย็นๆนะ 14,000ไม่ได้
เออ
<laughs> ท้องอยู่
เออ
แล้วโอเคก็สู้สุดใจค่ะ สนุกดี
แต่ก็เป็นคอลเลคชันนี้ที่ออกมาสมบูรณ์แบบ
ใช่
ใช่ก็ออกมาสมบูรณ์
มาก
ปลางฝากหน่อยค่ะในฐานะเป็นแบบ collab
ก็ฝากคอลเลกชันนะคะเป็นการ collab ของ My Only Sunshine กับ Lady ปรางนะคะก็ตั้งใจมากๆค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในทุกๆ detail ทุกคนจะชอบในความเป็นปรางแล้วก็ทุกๆสิ่งที่ผสมผสานคือ My Only Sunshine เขาก็มีแฟนของเขาอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ก็มาผสมกับความเป็นปรางหวังว่าจะชอบแล้วก็ซื้อกันได้แล้วค่ะวันนี้ส่วนอันไหนที่ยังต้อง pre-order ก็ฝากใจเย็นรอกันหน่อยค่ะรับรองได้ใส่ได้สวยกันทุกคนแน่นอนค่ะ
อ่ะซื้อหาที่ไหนคะบอกหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ซื้อได้ที่ไหนคะคุณแม่
ก็ตอนนี้เราก็มีอยู่ที่ Central World นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ แล้วก็ดูได้ในออนไลน์ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็มีที่ศรีราชาด้วย ตอนนี้มีหลายสาขาเลยดูใน IG My Only Sunshine ได้เลยค่ะ
เลย
เออ
โอเคขอบคุณ
เย้ขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วย
อ่ะต่อไป
อ่ะเสิร์ฟก่อนไหม
ดาดา
อ่ะสรุป
เสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อน
เสิร์ฟก่อน